จับไปเลย เออ จับให้แน่นะจับให้แน่นะ เออ เออ
เย้
เออ
ระวังไข่
ไข่แตกป่ะ
เออ ขำไหม
พอก่อนเนาะพอก่อนพ่อเมื่อยแล้ว
พอปะ
ไม่ไหม
อีกไหมอีกไหม
พ่อเมื่อยพ่อเมื่อย
ไม่อย่างนี้ ก็ตาม บ้านลงกับบุญบ้านลงกับบุญ
<laughs> อย่างนี้เหรอ
อันนี้
พอก่อนพอก่อน พอก่อนพอก่อน
สต็อปพักก่อนลูก
ไอ้มาก
อ้าว
พ่อเมื่อย
ไม่พักก่อนล่ะ
พ่อเมื่อย
ไปโหนอันนู้นก่อนรอพ่อพักพ่อพักไปจะได้สูงสูงไป
โหนสูงไป
จะได้โตทันเพื่อนไง
โหนสูงแล้ว
ไปเร็ว
โหนตรงนี้ลูกดิ
ไป ไปครับไป
โหนตรงนี้ลูก
จะได้โตทันเพื่อนนะตัวเล็กนิดเดียวเร็ว มาแม่ก็โหนพ่อก็โหนมาเร็ว โหนด้วยกันโหนด้วยกันมา อันไหนอันไหนเอาสีขาวเลย
โหนเนี่ยโหน
นู่นนู่น
โหนตรงนี้โหนตรงนี้
อันสีขาวนั่นแหละ
โหนเออ
เออเอาขาพาดเลย เอาขาพาดข้างบนเลยลูก
เร็ว
อ่า เว้ย
น้องไอ้ขึ้นบน
เอาขาพาดข้างบนเลย อย่าเดี๋ยวโดนของเขา เว้ย
แมว
เอาอันสูงสูงสิลูก อันสูงสูงอ่ะอันไหนสูงสูงสีแดงอ่ะสีแดง เอาอันสีแดงสิครับลูก
ต้องไหนกินน้ำ
น้ำเหรออยู่นี่ลูก
เฮ้ย ยิง
เอาอย่า ไม่ได้ไม่ได้
ง่ายยังไงเจ๊เหรอป่ะ
เช็ดที่ไหนอย่างนั้นเขาเรียกว่าตีอ่ะ ค่อยๆค่อยๆกิน
แค่นี้ก็สำลักแล้ว เก่ง